สเปค HONOR Play เจ็ด ที ห้า จี และ Play เจ็ด ที Pro ห้า จี ใช้ชิป Dimensity หกพันยี่สิบ พร้อมกล้องคู่ ห้าสิบ เอ็ม พี เริ่มต้นราว ห้าพันห้าร้อย บาทโดยสาร by เมลานพางโพสตอนวันที่ ยี่สิบเก้า March สองพันยี่สิบสาม สองร้อยยี่สิบสาม HONOR เปิดตัว สอง สมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้นในตลาดจีน HONOR Play เจ็ด ที ห้า จี และ Play เจ็ด ที Pro ห้า จี ที่มาพร้อมกับชิป MediaTek Dimensity หกพันยี่สิบ ให้ความจุเยอะสูงสุด แปด จิกะไบต์บวก สองร้อยห้าสิบหก จิกะไบต์ ใช้หน้าจอ แอล ซี ดี Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ มาพร้อมกล้องคู่ ห้าสิบ เอ็ม พี ในราคาเริ่มต้นราว ห้าพันห้าร้อย บาท HONOR Play เจ็ด ที ห้า จี HONOR Play เจ็ด ที ถ้าใครคุ้นคุ้นตาดีไซน์ของรุ่นนี้ ต้องบอกว่าคุณไม่ได้คิดไปเอง เพราะนี่คือ HONOR เอ็กซ์ เจ็ด ที่เพิ่งขายในบ้านเราไปไม่นาน ถูกนำมาปรับสเปคใหม่เล็กน้อย จอแสดงผลยังคงมีขนาด หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว ใช้ panel ไอ พี แอล ซี ดี ความละเอียด เอช ดี บวกรองรับ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ด้านแบตเตอรี่ยังให้มาแบตจัดเต็ม หกพัน เอ็ม อา รองรับชาร์จไว ยี่สิบสองจุดห้า ดับเบิลยู ส่วนกล้องหน้าใช้ดีไซน์ติ่งหยดน้ำความละเอียด ห้า เอ็ม พี HONOR Play เจ็ด ที Camera ส่วนที่สร้างความแตกต่างของรุ่นนี้กับ HONOR เอ็กซ์ เจ็ด คือกล้องหลังที่มีการตัดเซ็นเซอร์ Ultra Wide และ Macro ออกไป โดยจะให้กล้องหลักมาที่ ห้าสิบ เอ็ม พี บวกกล้อง Depth สอง เอ็ม พี นอกจากนี้ยังแตกต่างที่ชิปเซ็ตประมวลผลที่เปลี่ยนจากชิป สี่ จี รุ่นเล็กอย่าง Helio จี สามสิบเจ็ด มาใช้ชิป Dimensity หกพันยี่สิบ ที่ประสิทธิภาพดีขึ้นมาหน่อย รวมถึงรองรับ ห้า จี แถมยังให้ ราม มาเยอะถึง แปด จิกะไบต์รุ่นเดิม หก จิกะไบต์พ่วงด้วยตัวเลือก ราม สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก จิกะไบต์ สเปค HONOR Play เจ็ด ที ห้า จี HONOR Play เจ็ด ที Key Spec หน้าจอ ไอ พี แอล ซี ดี ขนาด หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว ความละเอียด เอช ดี บวก หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ เจ็ดร้อยยี่สิบ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ อัตราส่วนวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า ซี พี ยู Dimensity หกพันยี่สิบ ราม แปด จิกะไบต์ รองรับฟีเจอร์เพิ่มแรมเสมือน ห้า จิกะไบต์ ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกะไบต์ สองร้อยห้าสิบหก จิกะไบต์ กล้องหน้า ห้า เอ็ม พี เอฟ สองจุดสอง การเชื่อมต่อ ห้า จี Wi-Fi ห้า แปดร้อยสองจุดหนึ่งหนึ่ง บี จี เอ็น เอ ซี บี ที ห้าจุดหนึ่ง สแกนนิ้วมือด้านข้าง ระบบเสียง ลำโพง รูหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร แบตเตอรี่ หกพัน เอ็ม อา รองรับชาร์จเร็วถึง ยี่สิบสองจุดห้า ดับเบิลยู ระบบปฏิบัติการ Magic ยู ไอ หกจุดหนึ่ง บนฐาน Android สิบสอง ขนาดน้ำหนัก หนึ่ง ร้อยหกสิบเจ็ดจุดสี่แปด x เจ็ดสิบหกจุดแปดห้า x แปดจุดสองเจ็ด มิลลิเมตร หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กรัม HONOR Play เจ็ด ที Pro ห้า จี HONOR Play เจ็ด ที Pro ห้า จี ในรุ่น Pro มีการเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ให้ดูพรีเมียมมากขึ้น ด้วยการปรับตัวเครื่องให้มีความเหลี่ยมขึ้น บาง และเบากว่า ขอบตัวเครื่องแบนราบตามสมัยนิยม มาพร้อมกล้องหน้าในดีไซน์แบบเจาะรูความละเอียด แปด เอ็ม พี ด้านจอแสดงผลใช้ panel แอล ที พี เอส ไอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ และมีการปรับความละเอียดให้คมชัดขึ้นเป็น Full เอช ดี บวกบนขนาดหน้าวันจันทร์ที่ หก กรกฎาคมนิ้ว HONOR Play เจ็ด ที Pro ห้า จี Capabilities ด้านประสิทธิภาพโดยรวมแล้วก็ยังคงคล้ายๆกับรุ่นมาตรฐาน ใช้ชิป Dimensity หกพันยี่สิบ รองรับ ห้า จี ให้ราม แปด จิกะไบต์พ่วงด้วยตัวเลือก ราม สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก จิกะไบต์ ส่วนแตกต่างเห็นจะเป็นขนาดแบตเตอรี่ที่ให้มา สี่พัน เอ็ม อา แต่รองรับชาร์จไวสูงกว่าที่ สี่สิบ ดับเบิลยู สเปค HONOR Play เจ็ด ที Pro ห้า จี หน้าจอ แอล ที พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด เอฟ เอช ดี บวก สองพันสามร้อยแปดสิบแปด x หนึ่งพันแปดสิบ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ อัตราส่วนวันจันทร์ที่ สิบเก้า เก้า เก้า ซี พี ยู Dimensity หกพันยี่สิบ ราม แปด จิกะไบต์ รองรับฟีเจอร์เพิ่มแรมเสมือน ห้า จิกะไบต์ ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกะไบต์ สองร้อยห้าสิบหก จิกะไบต์ กล้องหน้า แปด เอ็ม พี เอฟ สองจุดศูนย์ การเชื่อมต่อ ห้า จี Wi-Fi ห้า แปดร้อยสองจุดหนึ่งหนึ่ง บี จี เอ็น เอ ซี บี ที ห้าจุดหนึ่ง สแกนนิ้วมือด้านข้าง ระบบเสียง ลำโพง รูหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร แบตเตอรี่ หกพัน เอ็ม อา รองรับชาร์จเร็วถึง สี่สิบ ดับเบิลยู ระบบปฏิบัติการ Magic ยู ไอ หกจุดหนึ่ง บนฐาน Android สิบสอง ขนาดน้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดเก้า x เจ็ดสิบสี่จุดห้า x เจ็ดจุดสี่สาม มิลลิเมตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากรัม ราคา และวันวางจำหน่าย HONOR Play เจ็ด ที ห้า จี เปิดตัวมาด้วยกัน สาม สี ได้แก่สีดำ สีฟ้า และสีเงิน Titanium Silver โดยจะวางจำหน่ายด้วยกันถึง สอง รุ่นความจุ ดังนี้ แปด จิกะไบต์บวก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกะไบต์ ราคา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า หยวนราว ห้าพันห้าร้อย บาท แปด จิกะไบต์บวก สองร้อยห้าสิบหก จิกะไบต์ ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หยวนราว หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท ส่วน HONOR Play เจ็ด ที Pro ห้า จี ก็เปิดตัวมา สาม สี ได้แก่สีเงิน สีเขียว และสีดำ ด้านความจุก็มีให้เลือก สอง ขนาดเช่นกัน โดยเปิดราคามาดังนี้ แปด จิกะไบต์บวก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกะไบต์ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวนราว เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบ บาท แปด จิกะไบต์บวก สองร้อยห้าสิบหก จิกะไบต์ ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวนราว แปดพัน สี่ร้อยหกสิบ บาท ทั้งสองรุ่นเปิดให้สั่งจองในประเทศจีนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และจะวางขายอย่างเป็นทางการในวันที่ หก เมษายน สองพันยี่สิบสาม ทั้งนี้ไม่แน่ใจว่าทั้งสองรุ่นจะออกมาทำตลาด Global ด้วยหรือเปล่า ต้องติดตามรายละเอียดกันอีกทีนะ ที่มา อาเนอร์ชัยเนหนึ่ง สอง จี เอส เอ็ม รีเน